ไออาชีพสตรีมเมอร์เนี่ยเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่เขารวยหรือเปล่า
เอาสถิติล่าสุด
อ่ะ
100 ล้าน
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวที่เกิดมาในยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนเนี่ยนะครับผมปลื้มจิตครับทุยไม่ใช่ผมเป็ดนะครับ น้องๆครับมีใครในนี้อยากเป็นสตรีมเมอร์หรือเปล่าคือช่วงหลังๆมาเนี่ยครับทุกคนผมได้เห็นแบบน้องๆเด็กๆจิ๋วๆทั้งหลายเนี่ยเขาแบบมีความฝันครับที่แบบโตมาอยากจะแบบเป็นสตรีมเมอร์แบบ stream เกมแล้วแบบหาเงินหรือว่าชอบเล่นเกมแล้วอยากเป็นนักแข่งอยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนู่นนี่นั่นแต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าไออาชีพสตรีมเมอร์เนี่ยหรือว่านักแข่งเนี่ยเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่เขารวยหรือเปล่าแล้วทำยังไงเราถึงจะเป็นสตรีมเมอร์ที่แบบ stream แล้วมีคนดูเยอะๆหรือเราต้องทำยังไงถึงจะแบบมีสังกัดผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนเนี่ยสงสัยครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนวันนี้ครับ เป็นไงสไปเดอร์แมนเท่ปะครับ <laughs> วันนี้ครับทุกคนผมเนี่ยจะพาทุกคนไปล้วงความลับครับคือวันเนี้ยผมได้รับโอกาสครับจากสตรีมเมอร์นาบอยมิโนรุซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักแต่ผมก็เชื่ออีกครับว่าหลายๆคนไม่รู้จักเพราะเบอร์หนึ่งจริงเนี่ยพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับจริงๆก็อยากไปสัมภาษณ์เขานะแต่ว่าไม่รู้ติดต่อไงครับก็เลยได้บอยมิโนรุแทนนะครับก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งได้ละกัน <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวขับรถไปหาน้าบอยมิโนรุก่อนละกันเจอครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งแบบมโน
เรียกว่าอันดับจักรวาล
เก่งจังวะ
เออแบบมโนแบบมโน
อ๋อโอเคโอเคไม่คือเอาจริงป่ะอันดับหนึ่งอะฮาร์ล็อกเกอร์ติดต่อไม่ได้
ว่ามึงรู้จักเขาปะ
ผมรู้จักเขาผมสนิท
แล้วเขาสนิทกับมึงไหม
ไม่สนิทเขาไม่รู้จักผม คือตอนแรกอะอยากติดต่อฮาร์ล็อกเกอร์
เออ
ฮาร์ล็อกเกอร์ไม่รู้ติดต่อไงก็เลยติดต่ออันดับสองกีนเอสโคเซียครับ
ก็ ก็คือ อ๋อเข้าคุยยัง
ยังไม่อันดับสองเนี่ยต้องกินอยู่แล้วเอาบอกก่อนนะเนี่ยเป็นแบบนักแข่ง
ยังเอายัง
PUBG
อ่า
คือนักแข่ง PUBG อ่ะเขามีการซื้อตัวเหมือนนักบอลเลยแบบเป็นแสนนะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูก
ซึ่งกินเอสคูเซียเนี่ยประเมินค่าไม่ได้
ก็ใช่
อันดับสองเลยกินเอสคูเซียคือไม่ว่างติดแฟนก็เลยติดต่อมา
อ่าโอเค
ดักแมนก็ไม่ว่าง
อ่ะยังไม่เข้าคุยเหรอ ยังเหรอ
ดักแมนต้องบอกก่อนว่าแบบพวกแบบแข่งเกมเนี่ยมันจะมีสังกัด
ใช่ใช่
ซึ่งน้าเนี่ยอยู่สังกัดอะไร
ของผมอยู่ MITH
ก็อย่างที่บอกมันเป็นสโมสรนะเหมือนสโมสรแล้วก็แบบมีแข่งเกมนู่นนี่นั่นก็วันนี้เราก็มาอยู่กับน้าบอยมิโนรุนะครับน้า stream อยู่ที่ไหนครับตอนนี้ Twitch
Twitch TV/boy ไม่รู้
ใน Twitch เนี่ยมีสตรีมเมอร์หลายคนแต่คนที่คนดูเยอะที่สุดนะครับดักแมนคือคนดูเยอะนะ
ใช่ ยังไม่ถึงกูอีกเหรอ
อย่างนี้ <laughs> เราเล่นคือคนดูที่เยอะสุดเนี่ยคือเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือน้าบอยมิโนรุ
มันก็มีอยู่หลายคนถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันถือว่าเป็นต้นๆ
จะถ่มทำไมอ่ะ
คุณโยงไงว่าผมเป็นที่หนึ่งไม่ได้ไงเราต้องแบบค่อยๆก่อนแล้วค่อยๆขิงเอาเป็นว่าเอาใน
อ๋อ
Twitch นะเฉพาะเกม PUBG ที่หนึ่งของโลก
เก่งเกินนี่
นี่เดี๋ยวขึ้นรูปเลยเดี๋ยวขึ้นรูปเลยนี่
กู ว่าตกขึ้นรูปได้รูปอะไรกูยังไม่รู้เลย
นี่เดี๋ยวให้ ไม่เดี๋ยวขอขายของด้วยนิดนึงก็คือตอนนี้มันมีพวก
อ๋อ
skin
โอเคเลย
ชุดแต่ถามว่าทำไมถึงได้คนเดียวใน scene หรือในไทยเงี้ยก็เพราะว่าคิดด้วยตัวเองนะผลงานของปีที่แล้วมันคืออันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งของโลกในแพลตฟอร์ม Twitch ก็เลยได้
คือเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจก็คือเกม PUBG เนี่ย PUBG คอมนะก็คือว่าใน
ครับ
Steam เนี่ยมันจะมีพวกแบบเสื้อสวมใส่เหมือนใน PUBG Mobile แหละทีเนี้ยน้าได้แบบเป็นแบบได้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้
สัตว์ เอาง่ายๆมีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองในเกม
ได้ร่วมทำกับ PUBG
ใช่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้เนี่ยเป็นชุดของน้าชุดพิเศษนะครับราคา
420 บาทถ้าซื้อครบชุด
กูโดนไปแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับ
คือมีเด็กๆสงสัยเยอะนะว่าแบบไออาชีพสตรีมเมอร์เนี่ยหรือว่านักแข่งเกมเนี่ย
อืม
เขาได้เงินเยอะไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากประวัติกันดีกว่าน้าบอยเนี่ยบอกก่อนว่าเด็กๆอาจจะเพิ่งมารู้จักPUBG แต่ว่าน้าเขาเนี่ยเป็นนักแข่งเกมตั้งแต่สมัยเสพยาแรกๆแล้วอ่ะ
ครับ ไม่ใช่ ไม่เคยเสพจริงๆเริ่มแข่งเกมแบบเข้าวงการที่มันแบบเป็นทัวร์นาเมนต์หลักๆเลยก็ช่วงประมาณ 14-15 ปีที่แล้ว
อุ้ย ปีไหนวะ
ก็ประมาณปี 2007 ก็คือเริ่มแข่งตอนนั้นก็คือไม่ได้มีรายได้เกี่ยวกับการเล่นเกมเลยนอกจากว่าคุณจะต้องได้แชมป์ซึ่งตอนนั้นทีมเราก็เป็นรวมเพื่อนอะรวมร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ซึ่งเดี๋ยวผมขอเสริมก่อนตอนนั้นยังไม่มีการ stream นะใช่ไหม
ใช่ยังไม่มี
ยังไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าในยุคนั้นจะได้เงินก็ต้องได้แชมป์
ใช่ปีแรกๆเลยคือไม่ได้เงินเลยคือเหมือนเราเอาเงินที่บ้านเนี่ยมาเล่นเกมแค่นั้นเลยแต่พอช่วงหลังๆอ่ะพอเราแข่งเยอะเราก็มีโอกาสใช่ไหมเราก็ได้แชมป์เราก็หาเงินจากตรงนั้นอ่ะซึ่ง
อ๋อ แชมป์นี่แชมป์ไหนครับ
แชมป์ถ้วยนะเป็นถ้วยเพื่อที่จะไปต่อการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศ
แบบชนะรอบคัดเลือกดีกว่าพูดงี้ใช่ไหม
มันก็ไม่ใช่รอบคัดเลือกเว้ยมันเป็นรายการหนึ่งเลย
ชนะรายการนั้นอ่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้ระดับประเทศนะเป็นแค่แบบรายการเพื่อคัดเลือกไปแข่งระดับประเทศ
ถูกต้อง ใช่
ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นที่ได้น่าจะประมาณ 50,000 บาท
เยอะนะ52,700
50,000แต่หาร5
ก็คนละหมื่นก็ถือว่าเยอะนะ
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือสมัยที่ผมเล่นนะครับ SF เวลาได้แชมป์มันจะได้ปืนทอง
เล่นเกมอะไรนะนักแข่งเกมอะไร FF อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเป็นนักแข่ง
SF1 ใช่เป็นเกม FPS ออนไลน์เกมแรก
ที่มึงสอนสูตรกระโดดบักนี่หว่าใช่ป่ะ
มีเหลา
มีดเหลาอยู่หลังกำแพงใช่ป่ะอ๋อได้แชมป์เพราะเหลามีดอยู่
เกมนั้นแหละ ไม่ใช่
อ๋อโอเคไม่ใช่
เกมเวลาแข่งห้ามใช้บั๊กนะครับ
แต่เล่นปกติอ่ะโอเค
ใช้ มันได้เปรียบเราเล่นนะไม่สนับสนุนโกงหรือบั๊กนะคุณผู้ชมครับ
เกมเก่าหน่อยเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้
ก็คือปืนทองเนี่ยมันขายได้ประมาณ 20,000 ต่อคนแล้วมันได้ทีมหนึ่งสมมุติเราใส่สำรองไป 7เราได้7กระบอก
อ๋อ เขาเอาไปขายแดก
ขายแดกแล้วก็หารจริงๆไม่ได้หารหรอกครับคือ5กระบอกเราขายได้เท่าไหร่ก็เอาไปแต่อีก2กระบอกสำรองเอามาหาร
คำถามต่อไปครับเป็นคำถามที่แบบหลายๆคนน่าอยากรู้ตอนนั้นเสพตัวไหนครับ
ครับ ตัวสีเขียว
โอเค
เนี่ยเรา
และถ้าระดับประเทศล่ะ
ต้องบอกเงินรางวัลก่อนที่1จะได้100,000ที่2 50,000ก็ไล่ลงไปปีแรกที่ผมได้แชมป์อะตอนผมไปแข่งระดับประเทศ
โอ้ยได้แชมป์ด้วย
ไม่ปีแรกที่ผมได้แชมป์ถ้วยเล็กอะแล้วไปแข่งระดับประเทศอะผมก็ตกรอบ8ทีมนะ
อ๋ออ่อนนี่หว่า
ใช่กว่าจะ
กาก
ได้แชมป์ประเทศเนี่ย 3ปี
อ่อน กาก
ระดับประเทศอะ ระดับประเทศอะ แต่ทีมที่เขาเป็นแชมป์เขาเก่งเขาเป็นแชมป์ประเทศ3ปีติด
มึงอ่อน แต่ว่าถ้าพูดถึงสมัยนี้เนี่ยโลกมันเปิดกว้างขึ้นการเป็นนักแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์เนี่ยเริ่มแบบได้รับการยอมรับ
ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนผมพูดนี้แล้วกันผมกล้าพูดเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการเกมที่ให้เงิน support ส่วนใหญ่ลงทุนมากกว่ารักเกมผมเองนะผมคิดอย่างนั้น
ครับผม คำถามที่ทุกคนอยากรู้สมัยเนี้ยเป็นนักแข่งรวยป่ะขอแบบรางวัลตั้งแต่แบบระดับคัดเลือกเลย
ต้องบอกก่อนว่า 14-15 ปีแล้วคือเกมมันผ่านมานานแล้วผู้สนับสนุนมันก็เยอะมากขึ้นการลงทุนมันก็มีนะครับแต่อย่างที่บอกมันคือข้อดีอยู่แล้วนะครับทีนี้เริ่มจากตั้งแต่ทัวร์เล็กๆเลยนะครับ
เอ้ยอันนี้ขอเสริมนิดนึงจริงๆอ่ะมันมีหลายเกมนะเงินรางวัลที่เราจะเอามาบอกทุกคนตอนนี้จะเป็นเงินรางวัลของเกม PUBG
PUBG จริงๆผมรู้ทุกเกมนะ
งั้นขอแบบ2เกมได้ไหม
ได้อยากได้เกมอะไร
ROV กับ PUBG
โอเคก่อนปัจจุบันแล้วกันปีที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ ROV เงินรางวัลเยอะมาก
เท่าไหร่ครับ
เป็นล้านครับถ้าจำไม่ผิดนะ ROV คือผม้ไม่ได้ละเอียดลึกขนาดนั้นแต่ว่ารู้
โอ เกมที่ดังๆอะครับยกตัวอย่างเช่น ROV หรือ PUBG
ครับ
มันจะมีลีกนะครับมีลีกเหมือนแบบลีกฟุตบอลเลยแล้วก็ต้องแบบคัดเลือกเพื่อเข้าไปเล่นในลีกนั้นเท่าที่ผมสังเกตมีลีก1ลีก2ป่ะ
ใช่มีอย่างนั้นเพราะว่ามันต้องแบบตกชั้นเลื่อนชั้นเหมือนฟุตบอล
มีประมาณนั้น ROV ลีก1เงินรางวัลเป็นล้านที่1คือได้ล้านหนึ่งเลย
หลายล้านเลย
แต่ว่าหาร5
หารห้าหารห้าก็ยังแบบหลายแสนมาก
อุ้ยเชื่อกูไปแข่งผมว่าไหวนะแล้ว PUBG
อยู่บ้านอ่ะอยู่บ้าน <laughs> อ่ะ PUBG
แล้ว PUBG ล่ะ PUBG
ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ในไทยไม่ถึงล้านถ้าเบ็ดเสร็จรวมๆก็ประมาณครึ่งล้านละกัน500,000
500,000อันนี้แค่ที่1เหรอ
เงินรางวัลรวมที่หนึ่งอาจจะประมาณ 300,000
อ๋อ โอเค
ลดลงมาอะไร
เพราะมันก็ต้องมีแบบรางวัลของที่1ที่2ที่3ใช่ไหม
ใช่
ถ้าระดับโลกล่ะ
เอาสถิติล่าสุด100 ล้านที่หนึ่งเลยล่าสุดที่เพิ่งได้ไปประมาณ45 ล้านมั้งครับ
ที่1นะครับแชมป์โลก45ล้าน
หารสี่
อุ้ย10ล้านอยู่นะ
ใช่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 ป่าวะ45กู search ก่อน เดี๋ยวไม่ชัวร์
36ถึง40ล้านแล้วกัน
40เลยเนี่ย
กลมๆอ่ะ
ตีเป็นกลมๆ40
กลมๆเงินรางวัลที่1นะครับได้40ล้านที่2ได้ 30ที่3ก็ประมาณเกือบ30ล้านครับที่4ได้ประมาณ15ล้าน
ที่สามก็เกือบ30 ก็100 กว่าแล้ว
อันนี้เงินระดับโลกนะโอเคอันนี้คือแบบสำหรับนักแข่งนะครับถ้าเป็นสตรีมเมอร์ล่ะ
โอเคเดี๋ยวพูดถึงนักแข่งเมื่อกี้ก่อนคือการที่คุณจะได้เงินระดับนี้หรือแบบมีรายได้อะจริงๆอะนักแข่งก็มีเงินเดือนด้วยนะต้นคลิปถามไว้ว่าทำไงถึงจะได้เงินเดือน
ครับใช่ใช่ใช่
ถ้าถามผมในความคิดผมคุณต้องติดเป็นทีมที่อยู่ในโปรลีก
ทีมหรือคน
ทีม
อ้าวแล้วถ้าทีมเรากากแต่เราเก่งอ่ะ
ก็ไม่ได้ถ้าคุณอยู่สังกัดที่เขาไม่มีเงิน
อ๋อมันต้องมีสังกัดนะครับ
ใช่แต่ถ้าคุณเก่งอ่ะแน่นอนยังไงสังกัดใหญ่ก็อยากได้ตัวคุณเขาก็จะต้องมีการซื้อหรือการคุยดีลอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณไปอยู่ในสังกัดเงินเดือนนักกีฬาผมสามารถบอกได้ปกติผมว่า 4,000 ถึง 6,000
ฮะไม่เยอะนะฝีมือปกติไอเชี่ยแต่ปกติของนักแข่งนี่คือเก่งนะ
ใช่ใช่
และถ้าเก่งล่ะเอาเก่งอะ
ถ้าเก่งก็ประมาณ 10,000 ถึง 15,000
10,000 ถึง 15,000 อันนี้เงินเดือนนะครับ
ครับอันนี้คือเก่งละ
และถ้าปีศาจ
จะเอา PUBG นะ
อ่ะ PUBG ใครปีศาจ
มิโนรุ ส่วนใหญ่เงินจะอยู่ที่ช่วงประมาณหมื่นปลายๆจนถึง30,000อันนี้คือที่ผมรู้นะแต่ไม่ได้บอกนะว่าสังกัดไหนได้ให้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเปิดเผยไม่ได้ขอย้อนไป ROV นิดนึง
ROV
ROV เนี่ยถ้าแบบเทพๆเลย50,000มีนะครับ
มันดูเยอะแบบมัน mass กว่า
ใช่ ROV ในไทยมัน แมสกว่าอะไรอย่างนั้น
ต่อไปเรามาไปถึงฝั่งสตรีมเมอร์กันบ้าง
ผมอยากเริ่มจากข้างล่างก่อน
อ่ะข้างล่าง
อยากเริ่มจากคนที่เริ่มจากศูนย์เลย
โอเค
ที่เราเห็นคนดูศูนย์อะไรอย่างนั้นอ่ะคือเขาได้ศูนย์จริงนะ
ศูนย์เลยเหรอ
คือการที่ได้รับคือการสมมุติว่ามึงแค่เข้าไปดูแล้วมึงชอบแล้วมึงให้200อย่างนั้นอ่ะคือได้ละต้องบอกก่อนนะว่าสตรีมเมอร์มันมีทั้งหมด3ช่องทางที่คุณจะได้รับเงิน
ครับ
1เลยได้รับสัญญาช่องทางแรก
สัญญาก็คือแบบสัญญากับแพลตฟอร์มนั้นอาจจะ
ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนอย่างผม Twitch ก็ให้มาอะไรอย่างเงี้ย
Facebook ก็มีนะ
2เป็นเงินที่ได้รับจากพวกการส่งของขวัญของแพลตฟอร์มนั้นๆ3อันนี้คือการ donate แบบเสน่หา
อันนี้คือ3ช่องทางแบบคร่าวๆนะครับในการได้เงินของการเป็นสตรีมเมอร์
พอเริ่มมีคนดูขึ้นมาพอ50จนถึง100เนี่ยสำหรับผมคือยังไม่ได้สัญญาจะได้รายได้อยู่ช่วงหลักพันเท่านั้นแต่ถ้าใครแบบพ่อยกแม่ยกเจอคนดีๆหน่อยก็อาจจะหมื่นพอช่วงสักประมาณ300ถึง500เนี่ยสำหรับผมคือถือว่าเยอะละเริ่มมีสัญญาละระหว่าง300ถึง500กับ500ถึง 1,000สำหรับผม gap มันไม่ห่างมากหน่อย
แก๊ปสั่งอาหารมาแล้วครับ
จะไม่โปรเจกต์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ช่วงนี้เห็นเขาโฆษณาไม่เข้าช่องมึงมั้งเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้า
เข้าได้นะไอ้ยี่นี่สั่งไม่พักเลย นั่นแหละก็มันจะอยู่ที่5หลัก
รวมหมดนะครับหรือแค่เฉพาะสัญญา
รวมหมด
รวมหมดสรุปคร่าวๆก็คือแบบถ้าเกิดคุณจะ stream เกมให้แบบเลี้ยงชีพได้คุณต้องมีคนดูประมาณ300
200ขึ้นไปคือบางคนบอกสตรีมเมอร์หาเงินง่ายไม่ง่ายนะลองมาทำดู
ใช่ครับและถ้าเกินพันอะ
เกิน1,600หลักแน่นอนประมาณนั้น
จริงๆเนี่ยผมอยากทำประวัตินะมีสตรีมเมอร์2คนที่ผมอยากทำประวัติคนแรกเนี่ยนะบอยมิโนรุ
ครับ
ขายยังไงให้มีถึงทุกวันนี้
ก็ขายเป็นแถวอะไรไม่ใช่
ใช่ใช่ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่รวมสปอนเซอร์ด้วยถ้าแบบถึงระดับนั้นแล้วก็จะมีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่น
เนี่ยแหละเรื่องที่4ที่จะบอก
อ๋อโอเค
ก็คือเรื่องสปอนเซอร์พอคุณเริ่มคนดูหลักร้อยแล้วเนี่ยผมว่าสปอนเซอร์น่าจะเข้าช่วงประมาณ300แต่สปอนเซอร์ไม่ได้ดูยอดวิวอย่างเดียว1นะครับสปอนเซอร์จะเข้ามาได้หลายช่องทาง1คือ
ครับ
live stream 2คือยอดไลค์แฟนเพจการโพสต์คนกดไลค์เท่าไหร่อันนี้คุณทำคุณก็น่าจะรู้สปอนเซอร์ไม่เข้าหรอกคุณนะ <laughs> เอาเล่นเราเล่นก็คือมีซึ่งสปอนเซอร์ถ้าถามผมนะแม่งแทบจะเป็นรายได้หลักเหมือนกันนะ
แล้วถามความเห็นน้าหน่อยนักแข่งกับสตรีมเมอร์อันไหนเอาง่ายรวยกันเพราะจริงทุกคนทำงานก็ต้องอยากได้ตังค์
ตอบยาก
ขอแบบปีศาจทั้งคู่เลยนะ
ถ้านักแข่งไม่ stream เลยนะส่วนใหญ่นักแข่งเขาจะ stream ด้วย
ครับ
ถ้านักแข่งไม่ stream เลยแล้วเทียบกับสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์รวยกว่า
โลกได้
ถ้าเก่งไปถึงระดับโลกนักแข่งรวยกว่า
อันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนจะแบบตัดสินใจเอาละกันว่าแบบถ้าเกิดอยากทำอะไรเงี้ยอยากไปสายไหนแต่ว่าจริงๆเนี่ยทำไปด้วยกันได้นักแข่งก็
ได้
stream ได้สตรีมเมอร์ก็เป็น pro player ได้เหมือนกัน
ใช่
และนาคิดว่ามีเทคนิคอะไรครับในการที่แบบ stream
จริงๆเทคนิคสำหรับผมมันใช้ได้ทั่วไปเลยหนึ่งคือโอเคเล่นเกมให้ถูกก็เกมที่มันกำลังเป็นกระแส
โอเค
ปัจจัยสำคัญเลยคือเราต้องเป็นตัวเองครับสร้าง character คืออย่าไปก๊อปคนอื่นมันต้องเป็นตัวเองเราตลกเราอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยคุณต้องเป็นตัวเองและมีเอกลักษณ์
เหมือนกันครับถ้าเราจะดูคนขี้โม้เล่นเกมเราก็ต้องนึกถึงมิโนรุมีใครโม้เท่านี้วะ
มาลี
เอายอมเลย <laughs> คร่าวๆแล้วกันข้อมูลของการเป็นสตรีมเมอร์และก็นักแข่งมีอะไรแนะนำน้องๆไหม
ครับ ผมมองว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลยที่ทุกคนเข้ามาต้องการที่จะหาเงินผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันผมว่าอยากให้เริ่มโดยการที่เราไม่ได้อยากหารายได้เราอยากสนุกไปกับมันอ่ะคือเราก็แค่เล่นเกมเพียงแต่ว่าเราแค่มานั่งคลิกปุ่มเพิ่มอ่ะมานั่ง set stream อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็ entertain คนดูไปในแบบที่เราอยากทำเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณทำดีรายได้มันจะมาเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณมานั่งคิดถึงรายได้ก่อนนะถ้าคุณทำไม่ดีอ่ะคุณจบข้อแนะนำก็คืออย่าไปคิดว่ามันคือการทำงานแค่สนุกไปกับมันก่อน
ก็หวังว่าแบบคลิปนี้ก็ทำให้น้องๆเด็กๆหลายๆคนที่แบบมีอนาคตหรืออยากเป็นแบบสตรีมเมอร์นักแข่งเกมเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลแล้วกันนะครับ
นะครับแล้วก็ใครที่เป็นเด็กแล้วกำลังเรียนอยู่ไม่อยากให้ทิ้งการเรียนเลยก็จบแค่ม.6 จริงๆถามว่าอยากเรียนกลับเรียนมหาลัยไหมคือไม่อยากก็คืออยากจบแค่นี้แหละ ปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีอะไรเลยไม่ได้เลย
แต่คือไม่อยากให้ทิ้งการเรียนแหละเอางี้ถ้าไม่เข้าใจก็เข้ามาถามใน live stream Twitch บอยมิโนรุ
แล้วถ้าอยากได้เสื้อล่ะ
twitch.tv/boyminorru คิวบอยครับคิวบอย
คิวอย
YouTube ก็มีนะเป็นลงไฮไลท์เกมมิโนรุ
ก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามก็สามารถไปติดตามได้นะครับ Twitch มิโนรุ search ไปเลยครับมีคนเดียวก็ฝากติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ครับผมไม่เอามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพนลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับและคำถามแรกที่ผมจะถามจำได้ไหม
โอเค เฮ้ยจำได้แล้วเหรอ
ที่บอกว่าลืมกูก็ยังคิดไม่ออกครับผม <laughs> ก็เท่านี้แล้วกันครับผมบรรยากาศครับบรรยากาศ stream เกม
ฮาร์เบอร์ยิงกูฮาร์เบอร์ยิงกู
นะยิงเดยิงเด
ยิงไปก่อนนะ
เนี่ยเลี้ยวได้
ยังไม่ได้เลี้ยวปืน
อ๋อโอเค ก็ดูครับผมก็มี
Hi YouTube Hi YouTube
เขาไปพิมพ์มานี่มีช่องแชร์คนดูเยอะครับนี่คนรักเป็นแสนครับคนนี้บอกเลยคนเกลียดเป็นล้าน
คนเกลียดเยอะจัง
<laughs> เดินไปดิเดินไปดิ
สวยตายหมด
ผิดหวังว่ะกูนั่งมาดู2 ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยเนี่ย